สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Thung Varunchit Channel นะครับโดยวันนี้ผมจะมาทำการล่าดาวคืนนะครับ เพราะว่าอะไรอย่างนั้นเหรอเมื่อ2วันที่แล้วผมได้ทำการแพ้ไปกว่า1เกม2เกม3เกม4เกม5เกม6เกม ผมว่าผมจะไต่ไป Supreme ตอนนี้ผมก็ใจผมก็นิ่งขึ้นเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปลุยกันเลยครับเพื่อนผู้ชมแล้วทำไมไม่กดกันล่ะเพื่อน ผมจะรอกดวิสุดท้ายเหรอเพื่ออะไร กดวิสุดท้าย RoV Thailand ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาในตำแหน่งของ jungle นะครับทีมของเราแบนเป็นมูลาดแบนแก๊กแบนซิปเป็นตัวพื้นฐานเลยฝั่งตรงข้ามก็แบนตัวน่ารำคาญไป โอเค น่าจะไม่มีอะไร ขอมาไหม โอเคครับนี่อย่าให้ป่าเปิดก่อนครับ ที่4บอกว่าไม่ซับนะโอ้โหแล้วคนนั้นก็บอกกดกระต่าย ผมก็ต้อง จะมาเวคนดีไหมเพื่อนๆผมจะโลมให้ ผมโลมให้ได้นะ ผมโลมให้ได้ผมโลมให้ได้ ผมโลมให้ได้ผมโลมให้ได้ป่าเลยป่าเลย คนดีครับผมทำจิตใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโลมให้ได้ นายป่าเลยเพื่อน เฮ้ยพูดไว้อย่างดีว่าจะไอ้นี่ นายป่าเลยเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ไปเลย ไอ้เหี้ย โตโร่ป่า จบไปโอ้โหผมพักสมองไป2วัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่33ดาวนะท่านผู้ชมไม่ได้น้อยๆนะผมบอกเลย ไปสู้ๆเว้ย ไอ้หมอ <laughs>
สภาพอูดอีดอกมึงก็ออกของซับดิ
ผมจะร้องไห้
ไม่ใช่เมียแม่มึงสิอีสัตว์ ยาอ่อนอีดอก
โอ้ ผมฟาร์มไปก่อนครับ
ไม่ใช่เมียเขาเล่นตัวอื่นซับค่ะ
อย่ามาเวทผมนะ
ยาอ่อนก็อีสัตว์ไม่ออกถุงซับรอออกให้แม่มึงเหรออีดอก
โอ้ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อีตัวหน้าเวอร์อีสัตว์
โอเคข้างบนได้ first blood ถือว่าสวยงาม ผมฝึกสมาธิมาเป็นที่เรียบร้อย
อีควาย
ตรงนั้นนัว
แรงสูงอีเหี้ยเล่นแค่นี้ก็ไม่เป็นอีดอกปัญญาอ่อน
โอ้แล้วเพื่อนเราสวดยับใครวะ ไอ้นี่สวดยับ ค่อยๆชุบไป
วายกดไม่ทันเขาอีดอกอีจนเหี้ยนี่ไปซื้อโทรศัพท์ แพงมาใช้อีดอกจะได้กดให้มันทันเขา
ใส่กันยับใส่กันยับ
เหี้ย
เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนกระทิง เจ็บเอาแถบออกก่อน ตรงกลางเหมือนจะเกิดประเด็น ต้องรออ่ะ ตดครับตดครับอุ้ยมันตีไวจังอะ
เออไม่ซื้อถุงซับรอเหี้ยอะไรอ่ะอีสัตว์ โอ๊ยอีแรดปัญญาอ่อนมากอีดอก
โหนัวอีกแล้วนัวอีกแล้วนัวอีกแล้ว ใส่เลยตรงเนี้ย
ควายก็ไม่รู้เหี้ยแต่ละวัน
แล้วผมใส่แม่งเลย มาดิ มาดิ
ทำตัวหน้าหีเวอร์อีสัตว์
ผมเวทป่าแล้วครับ เพื่อนๆช่วยผมด้วยครับ โอ้ยก่อนวัวทรมานเหลือเกินผมจัดการยังไงกับไอแลนเนี่ยผมจะพยายามแบกให้ได้
ทำตัวเหมือนครอบครัวไม่รักอีดอกขาดความอบอุ่นสุดๆ
แค่ฟาร์มก็เหนื่อยแล้ว ถอยถอยถอยไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว ไม่ไหวจริง
เหี้ย
เอาไหม
อีควายจนๆอีเหี้ยโทรศัพท์ก็ไม่มีอีดอกใช้โทรศัพท์จนๆกดแล้วไม่ทันเขาอีเหี้ยดอกท้อ
เออได้มาหนึ่งเว้ย
ซื้อโทรศัพท์แพงๆมาใช้ค่ะอีสัตว์จะได้กดทันคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องมาแย่งเลนคนอื่นอีเหี้ย
ใจเย็นพี่สาว
หน้าหนังหีอีดอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเพื่อนๆผมควรทำยังไงดีแล้วผมได้ toro โอ้โห
ของกู iPhone 16 Pro Max เหมือนกันค่ะ แต่ว่า iPhone 16 Pro Max แต่กดไม่ทันนี่ก็สภาพนะคะ iPhone โควต้า Android หรือเปล่าเอ่ย
เครื่องได้แอนดรอย
iPhone โควต้า Android หรือเปล่าคะว่ายังไงเอ่ย iPhone 16 แต่ว่ากดไม่ทันแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ ยาอ่อนอีดอกอยากบอก iPhone 16 แต่ตัวเองกดไม่ทันอีเหี้ยปัญญาอ่อนอีสัตว์
โอ้โหใส่กันยับ
โง่อีดอก iPhone 16 ปลอมค่ะอีเหี้ย Made in China ค่ะอีควาย
โอ้ย
16เวอร์อีดอกเหมือนคนไม่เคยใช้ iPhone ในเหี้ยดอกทองหน้าหีอีสัตว์
โอ้โห โอ้โห โอ้ผมก็สงสารเพื่อนร่วมทีม
ออก iPhone 8นี่ก็หรูแล้วอีเหี้ย iPhone 16 กดไม่ทันอีเหี้ยปัญญาอ่อนอีดอก
โอ้ป๊อปแดงผมไปเอาไปปิดดิปิดดิปิดดิ
สภาพอุอีดอก
เฮ้ยสวยสวยสวย ได้มาหนึ่งคิว
บาทอีกเหี้ย iPhone 16 16 กี่โมงบอกกู ด้วยบอกเวลาเขาด้วยค่ะ
16กี่โมง ฟังให้ แล้วผมใส่ครับตัวนี้ปึ้ง มาเลยเพื่อนๆ
หาหน้า ดอก
แล้วมันเดินกลับไปแล้วอะ โอ้โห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 สวยงามครับ เฮ้ยผมควรจะได้ assist ไม่ใช่เหรอตัวเมื่อกี้ต้องรอเลี้ยงกระต่ายแล้วนะ กระต่ายตายอีกโอ้ไม่ก็ ไอเลดเล่นกูเกิน
แม่ แม่มึงไม่ใช่หรอที่นอนอยู่ในโรงอ่ะ
ตัวผมทำอะไรได้
สำเนียงมึงเหมือนเกิดในซ่องอ่ะอีสัตว์
ตัวผมทำอะไรได้
ได้รับการศึกษาเวอร์อ่ะอีดอก
ตัวผมทำอะไรได้แล้วผมถึก
ทำตัวให้เหมือนคนจบการศึกษาภาคบังคับเลยค่ะอีเหี้ยแค่ม.3 มาอีสัตว์
เหนื่อยอะ เหนื่อยแล้วอะ
โอ้ น่าอีดอก
ได้คอนเทนต์เฉย มาผมนำให้มา อย่างนี้2ตัว โอ้โหยับยับเอ้ยได้ปะ เอาเปิดแล้ว ชน เฮ้ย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 โอ้โหมันไม่ตาย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอลสูไม่ตายฟอร์เรนล้ำโอเคฟอร์เรนตายหนึ่ง
หาคนพ่อคนแม่มึงเหรอแล้วดอก
แลดอติเข้าไป ตายไหมโอ้โหต่อยไม่โดน
ยาอ่อนควายควายโง่เกิดมาแบบโง่โง่ตายแล้วตายแบบโง่โง่
โอเค แตก เฮ้ยได้ไหม สอยก่อนไหม สอยก่อนไหม โหคิกซี่แรงมาก ตายปึ้ง สวยสวยสวย เขี่ยเว็บล่างเขี่ยเว็บโดนนาคอสเดี๋ยว เขี่ยเว็บล่างเขี่ยเว็บล่าง เอาไหมล่ะชนให้ ตาย โอ้ยขอโดนไหมโดนไหมโดนไหม
ยาอ่อนเหี้ย ทำตัวหน้าหีเวอร์อีสัตว์
โอเคตาย รอกระต่ายมีของอ่ะ เฮ้ยเอาหรอ ตายปะตายปะ ทีนึงทีนึงโอเค สวยมาก ผมล้วงให้ แล้วผมจะฆ่าโอเคตายหนึ่ง คำคิกซี่
คือดูหาพ่อคนแม่เหมือนอีเหี้ย
คำคิกซี่อยู่ฆ่าไหมฟิกเกอร์ไป
ลูกอีดอกนี่เล่นปัญญาอ่อนมากอีสัตว์แล้วตายแบบโง่ อีดอก
ขาตายไหมตายไหมตายไหม
ทำตัวหน้าหนังขี่ขอให้พ่อแม่มึงขีดมาอีสัตว์
อึ๊บ โอเค โอเคตีป้องกลางครับ โอ้โหนาคอสมา
ลูกอีดอกมึงทำตัวหน้าหนังขี่ว่าอีสัตว์ปัญญาอ่อนเหี้ยยอมแพ้ไปเถอะ แค่โง่ๆอย่างนี้ไม่ต้องให้เหี้ยนี่ให้ดาวหรอก
ฟอเรนล้ำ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  ตายไหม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  เขาไม่อยู่ถอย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 
ทำคุยกันไม่ได้เหี้ยภาระ เกิดมาทำไมให้ลกโลกไว้อีดอกไม่แต่ตายไปไว้สัตว์
โอ้ยเสียดายว่ะ เฮ้ยตายไหมโอเคเป็นนาคอสเกิดนาคอสเกิด โอเค
โว้เหี้ยลูกอีหน้าหีอีดอก แจกทัวร์ลงคานสัตว์
เฮ้ยได้หมดได้หมดได้หมด โอเคกระต่าย บ้าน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  ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวว่าถอยมาเอา dark เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน เอา dark ถอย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  โอ้โห มาทำไมเพื่อนมาทำไม
วายเคียนในร่างผีเหี้ยทำเหี้ยอะไรได้บ้างเพื่อทีมสัตว์
มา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  วัดใจเลย เขาไม่อยู่วัดใจเลย
ยาอ่อนอีดอก
วัดใจเลย
เหนียวแม่มึงสิ
เชื่อใจมา
ลูกอีเหี้ยนี่เล่นเหี้ยมากอีดอกแล้วทำตัวปัญญาอ่อนชิบหายอีสัตว์
ถอยถอยถอยได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเค โอ้ยได้ dark ได้ dark ได้ dark
เรียกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคะแบบเนี้ย
โอ้ย
ว่าไม่มีพ่อแม่เอ่ยอีดอกเกิดในสถานสงเคราะห์หรือเปล่าอีสัตว์
อุ้ยกระต่ายโอเค โอ้โห B17 ไอ้หนู
เหี้ย
โอ้ยมีคนตาม สวย สวย สวยฟอเรนลัม ผมค้ำ ผมค้ำ โอเค
ลูกอีด้าหนังหีกรีดอก
6เกมติดผมนึกว่าผมจะแพ้เป็นเกมที่7และไอเวนเราทำดีที่สุดแล้วโอ้ขอบคุณมากเพื่อนๆที่แบก โอ้ เปิดใจให้เลยขออนุญาตสาปแช่งนะไอ้แรดโอ้โหหล่อเลยนะพี่ B17 โยนเกมไป ก่อกวนไปเลือกตำแหน่งไปอย่าให้มีครั้งที่2 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาเม้นอะไรมาก็ได้ผมอยากอ่านขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเป็นอะไร เจอกัน